สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวนะจ้า วันที่สี่กันยานะคะสองห้าหกสามรัฐบาลแจ้งให้ สามพันสิบห้า ล้านสิทธิ์ ประชาชนผู้ค้ารายเล็ก รายเล็กได้ประโยชน์ไม่เอื้อทุนใหญ่ เป็นมาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชนที่ต่อยอดจากโครงการชิมช็อปใช้นะคะ เพิ่นก็ผ่านหัวข่าวให้ สามพัน ไม่เอื้อทุนใหญ่เนาะจ้าเนาะ เอามาเบิ่งเนื้อหารายละเอียดต่อไปเลยเนาะจ้า เมื่อวันที่สี่กันยานสไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ตามที่สื่อออนไลน์บางสำนักรายงานโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชน สิบห้า ล้านสิทธิ์ รับ สามพัน บาท เพื่อจับจ่ายใช้สอยเป็นการเอื้อทุนใหญ่ เงินเข้ากระเป๋าห้างสรรพสินค้า และร้านสะดวกซื้อ ขอแจ้งว่าโครงการดังกล่าวนะคะ เป็นมาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชน ที่ต่อยอดจากโครงการชิมชอบใช้ โดยร้านค้าที่เข้ามาโครงการจะยังเหมือนเดิม แต่วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้นะคะ เพื่อขยายร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีเป้าหมายหรือกลุ่ม ร้านค้าหาบเร่แผงลอย ร้านโชห่วย ร้านขายข้าวแกง ร้านขายอาหารและเครื่องมือ ตามตลาดที่หรือตลาดนัดนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทั้งนี้เพื่อกระจายรายได้ลงสู่ผู้ประกอบการรายเล็ก ให้ได้มากที่สุดนะคะ นส.ไตรศุลีกล่าวว่า เพื่อให้เม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจถึงผู้ประกอบการรายเล็กมากที่สุด โครงการดังกล่าวจึงได้กำหนดหลักการเบื้องต้น ให้สามารถใช้จ่ายได้วันละ หนึ่งร้อย บาท โดยรัฐออกค่าใช้จ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ได้รับสิทธิ์ออกเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องในการจับจ่ายใช้สอยกับผู้ประกอบการรายเล็กนะคะ อย่างเช่นการซื้ออาหารเครื่องดื่มตามร้านค้าหาบเร่แผงลอย หรือร้านโชห่วย โดยภาครัฐจะพยายามช่วยให้ผู้ค้ารายเล็กรายน้อยได้เข้าร่วมโครงการให้ได้มากที่สุด เพื่อจะเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือจากรัฐนะคะสำหรับโครงการดังกล่าวต้องการช่วยเรื่องค่าครองชีพของประชาชน พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจให้ลงไปสู่ผู้ค้ารายเล็กรายน้อย หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้เงินเข้ากระเป๋าทุนใหญ่แต่อย่างใด แม้โครงการดังกล่าวจะมีห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อเข้าร่วมโครงการก็ตาม แต่จะเห็นได้ว่าหลักเกณฑ์การใช้จ่ายนั้น เอื้อให้มีการซื้อของกับผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยจริงๆนะคะ อันนี้นางสาวไตรศุลีกล่าวนะคะ สำหรับข่าวนี้นะคะ แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่ไก่เนาะจ้ะเนาะ แม่ไก่ก็ได้แจ้งข่าวสารนะคะ ทุกๆวันนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้แจ้งก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ